สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเตรียมที่จะต่อสัญญากับนักเตะก่อนที่ตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้มันจะเปิด หากไม่มีการต่อสัญญากับนักเตะก็มีโอกาสที่เขาจะย้ายไปอยู่ทีมอื่นนั่นเอง โดยนักเตะของแมนยูไนเต็ดครับมีทั้ง 5 คนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นดาวิด เดเคอาผู้รักษาประตู ดาโลในตำแหน่งแบ็คขวา แล้วก็ลุคชอในตำแหน่งแบ็คซ้าย รวมถึงเฟร็ดและมาคัส แรชฟอร์ด โดยพวกเขามีสัญญาปีสุดท้ายกับสโมสรแมนยูไนเต็ดมีออปชั่นขยายสัญญาได้อีก 1 ปีว่าพวกเขาไม่อยากเสียนักเตะออกไปฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้ การต่อสัญญาขยายออกไปสามารถทำได้ นักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมอย่างลุคชอแล้วก็เฟร็ดจบฤดูกาลนี้อาจจะโดนปล่อยออกจากทีม ส่วนทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็สโมสรเชลซี ตอนนี้พวกเขาให้ความสนใจกับมาคัส แรชฟอร์ดเป็นอย่างมาก คาดว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงจบฤดูกาลนี้จะไม่มีเลโอเนลเมสซี่ โดยทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเอามาคัส แรชฟอร์ดไปแทนที่ของเมสซี่ ในขณะที่เชลซีมีความสนใจทางด้านคริสเตียโน่ โรนัลโดรวมถึงมาคัส แรชฟอร์ดด้วยหากแมนยูไนเต็ดไม่ต่อสัญญาเขา หากแมนยูไนเต็ดไม่ต่อสัญญากับคริสเตียโน่ โรนัลโดคาดว่าในเดือนมกราเขาจะย้ายออกจากทีม งานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย